ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิก
มาถึงร้านแล้วนะคะลักแซบนะคะ อาหารอีสานอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ทางขึ้นเขาพนมรุ้งนะคะ มาถึงดิฉันก็บุกเข้ามาในครัวเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะร้านเขาสะอาดมากเลยค่ะ อันนี้ช่วงในครัวนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักนะคะ เจ้านางจะไปรีวิวด้านหน้าให้นะคะ ตอนนี้บุกเข้ามาครัวก่อน ไปค่ะ เดี๋ยวเจ้านางพาเข้าไปดูนะคะ ทุกอย่างจัดเอาไว้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะคะ เนี่ย มีถังน้ำนะคะ ดูโซนของ ถังน้ำแข็งนะคะ ที่แช่ของสด ก็มองก็รู้นะคะ จากสีฟ้าแล้วก็เป็นสีเดียวกันหมด บ่งบอกให้รู้ว่าทางร้านใส่ใจกับความสะอาดความเนียบมากเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเจ้านางจะพาเดินดูเรื่อยๆ ดูสิคะ ดูความเรียบร้อย ดูที่เขาจัดเอาไว้นะคะ เจอแล้วค่ะแม่ครัว ซึ่งก็เป็นเจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลูกค้าสั่งอาหารอยู่ใช่ไหมคะ โอเคนะคะ ไม่รบกวนนะคะทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตเจ้านางขออนุญาต อะไรนะรีวิวร้านนะคะ เพราะว่าชอบมากเลยค่ะ มาถึงก็โอ้โหดูแบบความสะอาด จากข้างหน้าเราเลยบุกครัวก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะเราปล่อยให้ทางเจ้าของร้านนะคะ ซึ่งเขาลงมือทำเองทำกับข้าวให้ลูกค้าก่อนนะคะ เราจะไม่รบกวนนะคะ เพื่อนๆขาสะอาดมากค่ะ เป็นสีขาวหมดเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยทางเข้าครัวเขานะคะ คือทุกอย่างเป็นสีขาวอะค่ะ มันดูสะอาดตา แล้วก็จัดอะไรเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก เดี๋ยวเจ้านางจะพาไปดูด้านหน้านะคะ ซึ่งเป็นทางร้านนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูทุกจุดเลยนะคะ แต่วันนี้มันเป็นช่วงเย็นนะคะ ช่วงนี้ก็5 โมงกว่านะคะ ก็ ที่จริงร้านเขาจะเปิดไปเรื่อยๆนะคะ ถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่ม แต่วันนี้จะเงียบหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้ ใกล้ๆกันเนี่ยมีหมู่บ้านใหญ่นะคะ บ้านถาวรเขาจะมีงานประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ วันนี้ก็เลยดูเงียบผิดตาไปหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกค้านะคะ มานั่งรอนะคะ สั่งอาหารเข้าไปแล้วนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดูความสะอาดตานะคะ สะอาดหูสะอาดตามากเลยค่ะทางร้านนะคะ ดูเป็นสีขาวดูเนียนดูแบบ เข้ามาแล้วคือเราแบบมีความสุขนะคะ ที่มองเห็นสีขาว
ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิก